สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะใช่คุณเบนหรือเปล่าคะ
ใช่ครับขอฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะครับ
เออ ขอบคุณค่ะไอ้หน้าหมี
หืม
นุ่มมากน่ารักมากเลยค่ะ
อ๋อหมายถึงมีใช่ไหมครับอ๋อเว้นวรรคเมื่อกี้เว้นวรรคทิ้งเว้นวรรคนานไปหน่อยก็เข้าใจว่าหมายถึงผม
ค่ะ อ๋อ
<laughs> ว่าแต่คุณทำงานอะไรเหรอครับ
ฉันเป็นพนักงานออฟฟิศค่ะแต่ระดับผู้บริหารเลยนะคะ
โอ้ดีดีมากเลยครับ <laughs> เออแล้วคุณมีสเปคผู้ชายในฝันที่ชอบไหมฮะเป็นประมาณไหน
ไม่นะคะ ฉันแค่อยากให้เขาตายไปพร้อมกับฉันนะคะ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะหมายถึงอยากให้เราสองคนอยู่ดูแลกันและกันตลอดไปอะค่ะ
อ๋อ
เออขอโทษทีนะคะพอดีฉันตื่นเต้นไปหน่อย
ไม่เป็นไรครับ
แล้วคุณล่ะคะชอบผู้หญิงแบบไหน
ผมก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับผมก็ มีข้อเดียวนะครับขอแค่หลังจากที่เราแต่งงานกันแล้วอยู่กินด้วยกันแล้วเนี่ยผมขออนุญาตพาเสด็จพ่อเสด็จแม่ผมเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเป็นจะได้แบบครอบครัวใหญ่แล้วผมจะได้ดูแลท่านด้วยครับเราโอเคไหมครับถ้าแบบนี้
ได้สิคะยังไงพวกท่านก็เลี้ยงดูคุณมาจนเติบใหญ่กว่าจะเลี้ยงคุณโตมาได้ขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะทั้งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว ยังแถมป้อนข้าวป้อนน้ำอีก
อ๋อ <laughs> เออนี่คุณโอเคจริงๆใช่ไหมครับเนี่ย
โอเคสิคะทำไมจะไม่โอเคถ้าคุณไม่เชื่อฉันนะฉันขอสาบานต่อหน้าหมีตัวนี้เลยก็ได้ว่าถ้าฉันพูดโกหกขอให้สามีอนาคตฉันมีอันเป็นไปไม่ตายดีเลยค่ะ
ฮะ นี่ นี่คุณหมายความว่าถ้าเกิดคุณทำไม่ได้เนี่ยคนที่มีอันเป็นไป ผมเนี่ยเหรอ ฮะโอ้ยรับไม่ได้หรอกผู้หญิงแบบคุณเนี่ยนะผมโอ้ทนไม่ได้หรอกผมไปไหนก็ไป
เดี๋ยวสิคะฟังฉันก่อนใครจะเอาวะไอ้
คุณเชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่กลัวตาย
อืมก็เพราะคุณไม่รู้ว่าคุณจะเมื่อไหร่ไง ว่าแต่ใส่แมสทำไมอะคะ
อ๋อพอดีผมเป็นคนสื่อสารไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแม่สื่อก็เลยไม่อยากให้ผมพูดเท่าไหร่
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกค่ะพอเราเหอะสบายสบาย
จริงเหรอ
อืม
เอ้ยคุณอายุเท่าไหร่เนี่ยไอ้ขี้เล อายุเอ้ยไม่ใช่อายุอะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้ผมถามว่าอะไรนะ
อายุ
ไม่ใช่อายุถามว่านามสกุลอะไร
อ๋ออ๋อนามสกุลเหรอ
เออนามสกุลอะไรไอ้ขี้เล
หมอโปกูค่ะ
ฮะ หม้อกู
โปกู
หม้อกู
โป กู
อ๋อโป้กู
เออ
นามสกุลอะไรวะทำไมโอ้ไม่รู้จักเลยไม่เคยได้ยินเออ เอ้ยหุ่นดีเหมือนกันนะเราเนี่ยเอ้ยเขาท่านะสีผิวก็ได้อยู่นะเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอคะฉันหุ่นดีเหรอ
จริงสิ
คุณรู้ไหมเพื่อนอะชอบบอกว่าฉันไม่มีเอวอ่ะ
ไม่มีเอว
อืม
เฮ้ยใครบอกนี่โอ้มันเริ่มมาเทิมเลยเนี่ยเอวแบบใหญ่มากเลยโอ้หน้าตบก้นป้างอย่างนี้มากเลยเฮ้ยดีมากเลยนะเนี่ยเอวเนี่ยเฮ้ยขอตบหน่อยนี่ว่า อะไรอ่ะ
เข้าใจแล้วว่าทำไมแม่สื่อถึงให้ใส่แมสอ่ะ
ขยับมา
เข้าใจแล้วว่าทำไมแม่สื่อถึงให้ใส่แมสอ่ะเพราะมึงเนี่ยพูดจาไม่ได้เรื่องเลยพูดจาปากไม่ดีมากเลยแต่ไม่เป็นไรค่ะคอ
มึงบอกกูเองให้กูถอด
แต่ตอนนี้
กูก็บอกมึงไปแล้วทีแรกว่าเอ้ยกูปากพูดไม่ค่อยดีนะเออไม่ใช่เขาเรียกว่าเรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยถูกแต่กูพูดด้วยความเจตนาดีนะเว้ย
ไม่เป็นไร ปากไม่ดีไม่เป็นไรขอแค่รวยก็พอแล้วนี่รวยปะรวยไหม
เออ ใช่ปากเหม็นด้วยมึงอะปากเหม็นด้วย อะไรนะที่ถามว่า
รวยไหม
โอ้พูดถึงเรื่องเงินทองนะผมนี่นะโอ้เป็นคนที่ให้เกียรติเงินสกุลเงินทองมากเลยนะครับผมนี่นะไม่ปล้นไม่จี้ไม่ขโมยแล้วก็ไม่มีครับ ไม่มีไงก็ถูกแล้วให้เกียรติให้เกียรติ
ก็ไม่รวยก็ไม่เป็นไรขอแค่ฉลาดก็พอใช่
โอ้เรื่องฉลาดนี่นะรู้จักแอลเบิร์ตไอน์สไตน์ไหม
อ่ะ
รู้จักไหม
รู้จักแหละ
ใช่ใช่ผมก็รู้จักไง
ได้งั้นเดี๋ยวฉันอาจจะถามคำถามคุณหนึ่งข้อนะ
เฮ้ยเป็นคำถามที่ดีนะ
ยัง
เฮ้ย เก่งขึ้นเยอะเลย
<laughs> ถ้าสมมติคุณตอบคำถามข้อนี้ให้ถูกอ่ะฉันกับคุณเนี่ยเราเป็นแฟนกันเลย
<laughs> ฉันกับคุณเป็นแฟนจริงเหรอ เฮ้ยมาดิได้เสมอเมื่อเธอสนอง
โอเค อ่ะจัดไป2 บวก 2เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
22
ไม่น่าใช่มั้งคิดดูอีกทีไหม
2 บวก 2ก็22ไง
เฮ้ยมันผิดอีกทีนึง
เฮ้ยมันก็22ไง2 2มันก็22อะไรเนี่ยโง่เปล่า
โอ้ยนี่มึงด่ากูทำไมเนี่ยกูสาถามคำถามง่ายๆกับมึงแล้วนะ
ก็2 2มัน22หรือเปล่า
กูบอกว่า2บวกกับ2
22
โอ้โหมึงนี่มันโง่ของแท้กูไม่คุยกับมึงละ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มึงเฉลยก่อน2 2เท่าไหร่ เฮ้ย ไอ้ชนบท